สวัสดีครับ ทุกคนก็จะเห็นตามหน้าปกเลยนะ ว่าจะมีสลาตัน IBRAHIMOVIC มานะครับ ซึ่งก็ตามนั้นเลยนะ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอฟังกันนะครับผม แล้วก็มีอัปเดตอื่นๆด้วยนะ ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังเนี่ยที่มันจะมาในวันพฤหัสที่ถึงนี้นะวันที่ สิบเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ฟุตบอลนะครับ นักเตะซีซั่นไฮไลท์ตัวใหม่จะเป็นตัวอะไร มีต่อวาระพิเศษของใหม่นะครับ หลุดออกมา แล้วก็มีเกี่ยวกับกิจกรรมชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ก็จะมีอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะในวันพฤหัสนี้เนาะใครอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดนี้ก็เดี๋ยวรอฟังกันได้เลยนะครับ ผมมีร้านเติมเกม FC Mobile มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน ไอ ดี Password หรือ อี ไอ ดี ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FC Mobile สามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line at at CookieLand หรือ Facebook Fanpage CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูก หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคิดจะเติมเกม FC Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเตะเชลซีโค้ชแล้วก็กองเชียร์เชลซีทุกคนด้วยนะครับ เชลซีได้แชมป์สโมสรโลกนะ ชนะปารีสไป สาม ประตูต่อศูนย์ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ตอนแรกผมก็คิดนะว่าเชลซีจะไม่ได้แชมป์นะ เพราะว่าปารีสเนี่ยเหนือกว่าแทบทุกอย่างเลยนะ ก่อนที่จะเตะเนาะไม่ว่าจะเป็นดีกรีต่างๆนะครับ แชมป์ลีก ไหนจะแชมป์ ยู ซี แอล อีกอะไรอีกนะ ในปีนี้คือปารีสเล่นดีมากเลยเนาะในทุกๆรายการเลยนะครับ ก็นั่นแหละคิดว่าเชลซีจะแพ้ตอนแรกอะ่ะ ผมเชียร์เชลซีผมยังไม่คิดเลยว่าเชลซีจะชนะ แต่พอเห็นผลขึ้นมาปุ๊บโอ้โหชนะเฉยนะ ผมก็ดีใจมากเลยนะครับอ่ะแล้วก็ทาง อี เอ Sport FC Mobile เขาก็จะมีแจกโค้ดให้ด้วยนะ อันนี้แจกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่าหมดอายุหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่หมดก็จะรับได้นะ จะแจกเป็นสุ่มนักเตะนะครับ Defining Legacy โอ อาร์ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้า นะครับผม ก็ลองไปกรอกดูนะ แล้วก็เกี่ยวกับชิงแชมป์สโมสรโลกที่จะมีอัปเดตมาในวันพฤหัสนี้นะ ที่ผมพูดไว้ตอนต้นคลิปเนี่ย ก็คือมันจะมีเป็นแพ็ค pop-up นะครับไปให้เราเติมนะ แล้วก็จะมีชื่อว่า Champion Pick นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะให้เราเติมถึงจำนวนหนึ่งอะแล้วก็ให้เราเลือกรับได้นะครับ อาจจะเป็นตัวนักเตะเชลซีมั้งผมคิดว่าอาจจะเป็นซานเชสไหมหรือไม่ก็โคพาเมอร์อะไรไหมครับ ที่ผลงานดีๆอะไรเงี้ยให้เราเลือกเอาตัวหนึ่งหรืออาจจะมากกว่านี้นะ ที่จะให้เราเลือกนะครับ แต่มันก็น่าจะลักษณะประมาณนี้แหละ เหมือนกิจกรรมก่อนๆว่า Aqua Inferno เนี่ยก็เคยมีนะ ที่เติมถึงเท่าไหร่เนี่ยแล้วสุดท้ายก็จะให้เราสุ่มขึ้นมาเราก็เลือกอะไรประมาณนั้นนะครับ น่าจะคล้ายๆกัน เออ ก็นี่แหละที่จะมีอัปเดตเข้ามานะ เกี่ยวกับชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ แล้วก็ในศูนย์ฟุตบอลนะครับไฮไลท์ประจำซีซั่นก็จะมีตัวใหม่เข้ามาแทน ห้า ตัวนี้นะ อันนี้ใครยังไม่ได้เล่นก็เล่นซะนะครับ เพื่อที่จะรับตัวฟรีเนาะผมก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกันแต่ผมค่อยเล่นนะอ่ะตัวที่จะมาแทน ห้า ตัวนี้เนี่ย ตัวแรกก็จะเป็นแฮร์รี่วิลสันนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นโซลอสนะครับ แล้วก็เป็นคามาลิกนะ อีกตัวหนึ่งเป็นโจนาธานนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นมัตเทโอเพเลกิโนนะครับ อันนี้ก็ ห้า ตัวนี้เลยนะ ที่จะมาแทนตัวเดิมในสัปดาห์นี้เนาะเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวใหม่นะครับ ขอย้ำว่าใครยังไม่ได้เล่นก็เล่นซะนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ตัวเก่าก็จะรับไม่ได้แล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้เล่นนะครับผม แล้วก็ในต่อเวลาพิเศษนะครับของ เอฟ ซี เอ็ม ที วี เนี่ยก็จะมีไลฟ์สดของ เอ็ม แอล เอส กลับมาให้เราดูนะครับ ก็จะเริ่มครั้งแรกเนี่ยในวันที่ สิบเก้า นะ ก็จะเป็นคู่นี้เลยเนี่ยนิวยอร์กเรดบูลแล้วก็อินเตอร์ไมอามี่นะครับ อันนี้ก็เคยมาแล้วนะลักษณะแบบนี้ เอฟ ซี เอ็ม ที วี เนี่ยที่เราดู เอ็ม แอล เอส นะ ซึ่งถ้าใครดูก็จะมีของแจกให้ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำยังไงเหมือนกันรอบที่แล้วผมก็ไม่ได้ทำนะอันนี้ แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวมันจะมีกลับมานะ อันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบนะครับ แล้วก็ในต่อเวลาตรงนี้นะ มันมีหลุดมาว่าจะมีของใหม่เข้ามานะ ก็คือ Premier League Summer Token นั่นเองนะครับ Premier League Summer Token คืออะไรล่ะ มันก็จะเป็นโทเค็นนะ ให้เราเก็บสะสมนะครับ จากการสุ่มในที่ต่างๆเนี่ยมันจะมีสุ่ม drop อยู่ไอ Premier League Summer Token เนี่ย แล้วเราก็เก็บสะสม Premier League Summer Token ให้ถึงตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับ มันจะมีเป็นแบบไอหัวข้อแยกมาให้เราสุ่มอะสมมติใช้ร้อยห้าสิบอะก็เก็บมาให้ครบร้อยห้าสิบแล้วก็จะมีของ drop อะไรประมาณนั้นนะ คล้ายๆเนี่ย token season นะครับ หรือไม่ก็ซองอั่งเปาอะไรเงี้ย เออ ใครเล่นตอนตรุษจีนที่มีซองอั่งเปาอะก็จะนึกออกเนาะ แล้วก็ตอน ที โอ ที อะที่เป็น token season อะไรงั้นอะนั่นแหละมันจะลักษณะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันจะ drop เป็นอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ผมจำได้นะว่าตอนเป็นซองอั่งเปาหรือ token season เนี่ย ของ drop มันดีอยู่นะ มันมีให้ลุ้นนักเตะนะครับ โอ วี อาร์ อะไรก็ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มีเพชรแดง เพชรแดงก็แจกเยอะหลักพันสามสี่พันห้าพันอะไรอย่างนี้เลยนะ หรือ shard นะครับ ในกิจกรรมเอาไปแลกตัวเงี้ยก็แจกเยอะอยู่ แล้วก็อาจจะเป็นมัสเคราโน่อะไรเงี้ยก็แจกหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ เออรอบนี้ก็น่าจะดีผมคิดว่าเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็การแลกเปลี่ยนโทเค็นอันนี้นะครับ มันเพิ่งจะเอากลับมาเลยนะ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเอาออกไปแล้วเนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเอากลับมานะ แต่ว่าก็อ่ะใครยังมี Universal Token เหลืออยู่ก็สามารถมาใช้ได้นะครับ ก็ควรจะรีบๆใช้นะผมคิดว่า เพราะว่าใน rank อะไรมันก็ไม่มีแจกแล้วนะ มันก็เสี่ยงอยู่ที่ว่าถ้ามันเอาออกอีกทีนึงเนี่ยมันอาจจะไม่กลับมาแล้วนะครับง่ายๆ ผมแนะนำนะเออใครมีเหลืออยู่เยอะๆก็ใช้ซะอุตส่าห์กลับมาแล้วไม่ใช่อะไร เออส่วนโล่ทองเนี่ยไม่ได้กลับมานะ ก็มาแค่ Universal Token แค่นั้นนะครับ ต่อไปก็เรื่องสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับที่จะมานะ ก็คือตามนั้นนะครับ มาแน่นอนนะครับ confirm แล้วโดย อี เอ Sport เอฟ ซี นะ หรือภาคหลักนั่นเองนะครับ ก็คือเขาโพสต์ภาพนี้เอาไว้ใน X นะ ก็คือหน้าปกของ เอฟ ซี ยี่สิบหก นั่นเองนะครับ ตัวเกมที่จะวางขายเนาะเป็นเวอร์ชัน Ultimate Edition นะครับ เนี่ยก็คือมาแน่นอนครับ แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่า พี่มันเป็นภาพหน้าปกของ อี เอ Sport เอฟ ซี ยี่สิบหก นี่ แล้วภาค mobile ของเรามันจะเข้าตอนไหนอ่ะ มันจะต้องรอรีภาคก่อนไหมพี่มันถึงจะเข้ามาอะไรอย่างนี้นะ ก็คือตอบได้เลยนะว่าไม่ต้องรอนะครับสลาตันอิบราฮิโมวิชเนี่ยจะเข้ามาในตัวเกม FC Mobile ในวันพฤหัสที่ถึงนี้เลยนะ ก็คือวันที่ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ อ่าไม่ต้องตกใจจริงครับผมตามนั้นยืนยัน confirm มาเรียบร้อยแล้วครับ โดย อี เอ Sport FC Mobile เลยนะ เขาไปตอบกลับใน X ไว้นะครับ ก็คือใต้ภาพนี้แหละง่ายๆ เขาไปตอบกลับเอาไว้เนี่ยว่าจะมาเนี่ย week นี้เลยเนี่ยเห็นไหมตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีหลุดมานะว่าสลาตัน IBRAHIMOVIC เนี่ยจะเข้ามาในกิจกรรมไหนนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับในกิจกรรม Ragnarok เนี่ยไม่ได้หลุดมานะว่าจะเข้านะครับ แต่ว่าสลาตันเนี่ยจะไปเข้าอยู่ในตรงนี้นะ ก็คือบันทึกเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ Icon Chronicle นั่นเองนะครับ ลักษณะเนี่ยก็จะประมาณเนี้ย Icon Chronicle หรือไม่ก็อาจจะคล้ายแบ็คแฮมเนี่ยผมว่าที่แบบเป็นการเดินทางนะครับ แบ่งเป็นบทเป็นบทอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เราเล่นไปเรื่อยๆ รับของแจกฟรีอะไรอย่างงี้นะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เล่นถึงตามที่เขากำหนดเราก็จะรับเป็นสลาตัน IBRAHIMOVIC ได้เหมือนเดวิดแบ็คแฮมอะไรประมาณนี้นะ เบื้องต้นคือยังไม่รู้ว่าจะมา Ragnarok หรือเปล่านะ อันนี้ confirm ไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะมาแบบคล้ายๆเดวิดแบ็คแฮมหรือ Icon Chronicle เนี่ยแน่นอนนะครับผม ถ้าให้ผมเดานะ โอ เอ อาร์ น่าจะไม่เยอะนะ ถ้ามาแบบเป็น Icon Chronicle หรือแบบเป็นเดวิดเบคแฮมแบบนี้นะครับ อาจจะมากสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าเนี่ยถ้าเป็นร่าง top นะ อันนี้คือผมเดาเล่นๆนะ ผมไม่รู้หรอกว่าของจริงจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆทุกคนคิดว่าสลาตันที่จะมาเนี่ยจะเป็นยังไงลองพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็แถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะมานะ ก็คือโทนี่โครสนั่นเองนะครับ อันนี้คือได้ข้อมูลมานะว่าจะมาแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะมายังไงนะ คืออย่างสลาตันเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าจะมาใน Icon Chronicle แต่โทนี่โครสเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าจะมา แต่ไม่ได้บอกว่าว่าจะมาตรงไหนนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ ก็แถมให้แล้วกันสำหรับคนที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปตรงนี้นะครับ ส่วนอัปเดตเกี่ยวกับ Ragnarok Mighty Winter นะครับ ตัวอะไรจะมาบ้างพี่ week สองเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะ ณตอนที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ย คือยังไม่มีหลุดมาเลยนะครับ ตัวที่จะมาใน week สองง่ายๆ ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็เลยจะไม่พูดถึงนะ ก็เดี๋ยวถ้ามีเนี่ยก็เดี๋ยวมาแชร์กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ทั้งหมดของคลิปนี้ก็เท่านี้เลยนะครับ เกี่ยวกับอัปเดตกิจกรรมที่จะมาในวันพฤหัสนี้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคน ใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันคนละที ส่วนใครไม่กดติดตามให้กับช่องก็ต้องรีบเลยนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเกม อี เอ Sport FC Mobile ที่ผมจะมาอัปเดตหรือเล่าให้ฟังนี้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นกันด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ Discord ด้วยนะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ใน Facebook เนาะ ก็เข้าไป Facebook ติดตาม Facebook ก่อนแล้วก็จะเห็น Discord นะครับ แล้วก็อีกช่องทางนึงก็จะเป็นช่องรองนะครับ ช่องรองมีชื่อว่าไอชั่วเว้นวรรค วี สอง นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย